Mango Mojito
เฮ้ย ตอนต้นแห่งมิตรภาพ รอยดูนั่นสิ ดอกไม้เริ่มบานแล้วอ่ะ
โอ้จริงๆด้วยนะ โพลี่นายรู้มาว่าต้นไม้ต้นนี้มีชื่อพิเศษว่ายังไง
หืม ชื่ออะไรเหรอ
มันชื่อว่าต้นแห่งมิตรภาพนะเคปและโพสตี้ตั้งชื่อมันเอาไว้เพราะพวกเขาเนี่ยช่วยกันปลูกมันขึ้นจากมิตรภาพยังไงล่ะ
ต้นแห่งมิตรภาพเหรอ ชื่อเหมาะสมกับพวกเขามากๆเลย
โพสตี้
อ๋อเคป
นายให้ฉันอาบน้ำก่อนได้ไหมอ่ะฉันต้องรีบไปรับผู้โดยสารตอนสิบโมงตรงอ่ะ
นายทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะฉันเองก็งานยุ่งมากเหมือนกัน
โพสตี้ นายเองก็รู้ดีนี่นาฉันไปรับลูกค้าทั้งเลอะๆแบบนี้ไม่ได้อ่ะขอให้ฉันอาบน้ำก่อนนายเถอะเนาะ
คนต่อไปกรุณาเข้าไปตรงเส้นสีเหลืองเลยค่ะ
อืม อืมไม่ได้เด็ดขาดเลย
เหรอโพสตี้
อืม
เออเออเออบ้าจริง โพสตี้นายยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอ
รอเดี๋ยวสิฉันควรจะอาบน้ำให้สะอาดหมดจดเลยนะอืม
เนื้อเดี๋ยวฉันก็ไปทำงานสายหรอก
เฮ้ยแย่จังเลย ถ้าขืนรอเคปต่อไปฉันคงเข้าประชุมสายแน่ คงต้องไปรถคันอื่นแล้วล่ะ
เดี๋ยว ฮะเขาออกไปก่อนแล้วเหรอเนี่ยฉันมารับผู้โดยสารไม่ตรงเวลาซะแล้วทั้งหมดเป็นเพราะโพสตี้แท้ๆคอยดูนะ ฉันจะไม่ยอมยกโทษให้โพสตี้เด็ดขาดเลย
อ๋อ
อย่าแช่ครับขอร้องว่าอย่าแช่
ฉันสายมากแล้วเหรอเนี่ย
ต่อคิวด้วยอย่าแซงนะ
ฮะทำไมวันนี้คนถึงได้เยอะกันนักนะ
ถ้าแซงแล้วไม่
อ๋อ
ใจเย็นๆครับอย่าใจร้อน
ยอมด้วย
นั่นเคปนี่นะ
ครับ ผมมีธุระไปก่อน
เคป
โพสตี้
ฮะดีจังที่ได้พบนายตอนนี้นะฉันขอเติมน้ำมันก่อนก็แล้วกันวันนี้ฉันยุ่งมากจริงๆ
คงจะไม่ได้หรอกนะเพราะวันนี้ฉันเองก็งานยุ่งเหมือนกัน
เคปขอฉันเติมก่อนไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ถ้างั้นฉันจะขอเติมก่อนดีกว่าไหมนะ
อื ม อ๋อ
ฉันจะเติมให้เต็มถังไปเลย
อืม
เริ่มต้นการเติมน้ำมันเดี๋ยวนี้ค่ะ
อู้หู
โอ้อืมแบบนี้ฉันไปส่งจดหมายไม่ทันแน่ๆเลยอะ
เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เอ้ย อืม อืม
ต้องขอโทษท่านลูกค้าด้วยนะคะ แต่กรุณาไปเติมเครื่องอื่นนะคะ
ฮะ เออว่าไงนะ อื
เฮ้ย ทำไมโพสตี้ถึงได้ช้าขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
คุณบิลเดอร์ครับโอ้ยโอ้ย
โพสตี้ทำไมถึงมาสายขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ฮะเออต้องขอโทษจริงๆนะครับคุณบิลเดอร์ ถ้าเคปให้ฉันเติมน้ำมันก่อนคงไม่ถูกคุณบิลเดอร์ดุแบบนี้หรอกนะทั้งหมดเป็นเพราะเคปคนเดียวจริงๆอะ
ทำไมนายถึงโทษว่าเป็นความผิดของฉันล่ะ
ที่ฉันไปสายก็เป็นเพราะว่านายนะฉันเลยโดนคุณบิลเดอร์ดุเอาเลยอะ
นายยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอฉันไปรับผู้โดยสารไม่ทันเวลาเพราะว่านายไม่ยอมช่วยฉันเหมือนกันน่ะ
นายจงใจไม่ยอมให้ฉันเติมน้ำมันใช่ไหมล่ะฮะนายทำตัวเหมือนเด็กเลยนะ
นายว่าฉันทำตัวเหมือนเด็กเหรอ
เฮ้ยก็อยู่กันแค่สองคนยังจะต้องถามอีกเหรอ
นายน่ะเด็กกว่าฉันเป็นร้อยเท่าเลย
ถ้างั้นนายก็คงทำตัว
นั่นเคปกับโพสตี้หรือเปล่านะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ ทุกคน เฮ้ย พวกนายทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
นายมาก็ดีแล้วล่ะเฮนรี่ บอกเขาทีนะว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับเขาอีกต่อไปแล้วล่ะเฮ้ย
ต่อไปนี้ฉันก็ไม่เป็นเพื่อนกับโพสตี้เหมือนกันแหละ
เออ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 นี่พวกนาย โอ้
ฮะ เคปกับโพสตี้ทะเลาะกันงั้นเหรอ
อืม
เพื่อนกันก็แบบนี้แหละนะพวกเขาอาจจะทะเลาะกันแต่เดี๋ยวก็ดีกันเองนั่นแหละ
แต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนกันนะพวกเขาทะเลาะกันแรงแล้วก็โกรธกันมากเลยฉันห้ามพวกเขาก็ไม่ยอมฟังเลย
จริงเหรอทำไมเหมือนมีเรื่องใหญ่โตเลยอะ
พอจะมีทางทำให้พวกเขาคืนดีกันได้ไหมอะ
ฉันได้ยินว่าต้นมิตรภาพของพวกเขาออกดอกแล้วนี่ถ้าเราเอาเรื่องนี้ไปบอกเขาน่าจะดีนะ
ก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็ให้พวกเขาตั้งชื่อดอกไม้ด้วยยังไงล่ะ
อืม
ถ้าพวกเขารู้เรื่องดอกไม้พวกเขาอาจจะรีบไปดูมันก็ได้นะ
และพวกเขาก็จะคืนดีกันในที่สุดใช่ไหมล่ะ
ว้าวเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ
แต่ว่าพวกเราต้องช่วยกันวางแผนก่อนนะ
เฮ้อ เฮ้อ
จริงๆเหรอต้นมิตรภาพออกดอกแล้วเหรอ
ใช่ ตอนฉันเล่าให้เคฟฟังเรื่องดอกมิตรภาพเขาบอกว่าเขาจะรีบไปดูเขามีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
จริงเหรอเนี่ยอยากรู้จังเลยนะว่าความทรงจำของเขามันคืออะไร
อืม
อืมต้นมิตรภาพเหรอ
เรามาเรียกต้นนี้ว่าต้นแห่งมิตรภาพกันเถอะ
อืม
เพราะว่ามันคือตัวแทนมิตรภาพของเราที่จะไม่มีวันแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย
ดีจังเลยนะ เออ อืม
เนื้อ
เธอเห็นหรือยังอะ
เออ
ต้นแห่งมิตรภาพออกดอกแล้วนะ
ฉันน่ะไปเล่าเรื่องนี้ให้โพสตี้ฟังแล้วนะเขาบอกว่าต้นมิตรภาพน่ะมีความทรงจำที่ดีสำหรับเขามากๆเขาเลยรีบไปดูใหญ่เลยล่ะ
โพสตี้จำมันได้ด้วยเหรอเนี่ย
เธอคิดว่าแผนเราจะได้ผลหรือเปล่า
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงมันต้องได้ผลแน่
<laughs>
เนอะ โพสตี้นี่นะ
เอออืม เคป นายมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
ก็แค่แวะผ่านมาเฉยๆอะนายถอยออกไปก่อนหน่อยได้ไหมอะ
แต่ว่าฉันมาถึงที่นี่ก่อนนี่นา นายนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายถอยไป
ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายมาถึงก่อนน่ะนายถอยไปเลยนะ
ว่าไงนะฉันไม่มีทางถอยให้นายเป็นอันขาดอะฉันมาก่อนนี่นะ
ฉันก็เหมือนกันนะ เนื้อ ถอยไปเลย
นายนั่นแหละถอยไป
เนื้อ
โอ้ โห
เนื้อ
เป็นไง พวกเธอคิดว่าจะได้ผลไหม
ต้องได้ผลอยู่แล้ว
ฉันชักอยากรู้แล้วสิว่าเรื่องนี้จะได้ผลเป็นยังไง ฉันจะไปดูเองว่าพวกเขาคืนดีกันหรือยังฮึบเงี้ย
สงสัยว่าเฮลลี่จะอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆอะ
นั่นสิ
นั่นสิ
พวกเขาคืนดีกันหรือยังนะ
ช่วยพวก
ช่วย
ฮะ
เราด้ว
ด้วย
อ๋อ
ย เอ้ยช่วยพวกเราด้วย
ช่วยด้วย
ฮะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาอ่ะ
เฮลลี่ เป็นยังไงบ้างเหรอ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วทุกคน ฉันจะส่งภาพไปให้ดูนะ
เข้าใจแล้ว คุณพระช่วย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ
เคปกับโพสตี้แย่งทางกันเพื่อลอดไปก่อนก็เลยติดคาต้นทั้งคู่ รีบมาช่วยพวกเขาไปก่อนเถอะ
เข้าใจแล้วเฮนรี่
พวกเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละ
พวกเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทำไมถึงไม่ออกนะ ฮะ เนะ เนะ
ย่า เพื่อนๆไม่เป็นไรใช่ปะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ฉันพยายามเต็มที่แล้วแต่มันก็ไม่ยอมขยับเลยสักนิดนะฉันว่าเราน่าจะตัดต้นไม้ออกไปต้นหนึ่งนะ
ฮะจะตัดต้นไม้ออกไปต้นหนึ่งเหรอ
ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาดเลยทำแบบนั้นมันไร้เหตุผลสิ้นดีเลย
โอ้ย
อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะพวกเราจะช่วยพวกนายออกมาแล้วก็จะช่วยต้นไม้ต้นนี้ด้วยรอย ค่อยๆดึงต้นไม้ช้าๆและเพิ่มช่องว่างให้มากที่สุดนะแอมเบอร์พาเคปแล้วก็โพสตี้ออกมาจากต้นไม้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
อืมฉันพร้อมแล้วโพลี่
ฉันก็พร้อมเหมือนกัน
ดีมากงั้นเริ่มเลยนะ เฮ้ยย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนดอกไม้กำลังจะร่วงอยู่แล้วนะ
เกือบจะได้แล้วล่ะนะอีกเดี๋ยวก็จะสำเร็จแล้วล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อีกนิดเดียว
เฮ้ย
โชคดีที่ทุกคนปลอดภัยนะ
นั่นสิ
แต่ว่าเป็นเพราะพวกเรา
ต้นมิตรภาพถึงได้บาดเจ็บ
เรียบร้อย
ถ้าเราดูแลมันดีๆมันก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเอง
ถ้าไม่เป็นเพราะพวกเรา มันก็คงไม่ต้องบาดเจ็บแบบนี้หรอก ขอโทษด้วยนะเคป
ไม่เป็นไรหรอกฉันเองก็ต้องขอโทษนายต่อไปฉันจะหลีกทางให้นายไปก่อนก็แล้วกันนะ นะ
ไม่หรอกฉันต่างหากที่จะให้นายไปก่อนน่ะ
ดูท่าทางแผนของเราจะได้ผลจริงๆด้วยนะ
นั่นสินะ
แผนการอะไรงั้นเหรอ
เป็นความลับนะ
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group Mango Mojito.